นิทานอีสปกบกับวัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกบตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหนองน้ำ มันเป็นกบตัวเล็กๆที่อ่อนแอ มันมักจะถูกสัตว์ตัวอื่นๆรังแก วันหนึ่งมีวัวตัวใหญ่เดินมาหาหนองน้ำ มันกระโดดลงไปในน้ำและเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน กบตัวเล็กๆรู้สึกกลัววัวมาก มันกลัวว่าวัวจะเหยียบมัน แต่มันก็อยากรู้จักวัว มันจึงกระโดดขึ้นไปบนหลังของวัว วัวไม่สนใจกบตัวเล็กๆ มันเล่นน้ำต่อไปกบตัวเล็กๆ รู้สึกตื่นเต้น มันไม่เคยรู้สึกเหมือนอยู่บนที่สูงมาก่อน มันมองไปรอบๆ และเห็นโลกในมุมมองที่แตกต่างออกไป จู่ๆวัวก็หยุดเล่นน้ำ มันเริ่มเดินออกจากหนองน้ำ กบตัวเล็กๆ รู้สึกกลัว มันไม่รู้ว่าวัวจะพามันไปไหน มันพยายามจะกระโดดลงจากหลังของวัว แต่มันก็ทำไม่ได้ วัวเดินไปเรื่อยๆ มันเดินผ่านทุ่งหญ้าป่าไม้และภูเขากบตัวเล็กๆ รู้สึกกลัวและเหนื่อยมาก มันอยากกลับบ้านแต่มันไม่รู้ว่าจะกลับไปอย่างไร ในที่สุดวัวก็มาถึงแม่น้ำสายหนึ่ง มันกระโดดลงไปในน้ำและเล่นน้ำอีกครั้ง กบตัวเล็กๆ รู้สึกดีใจ มันกระโดดลงจากหลังของวัวและว่ายน้ำกลับบ้าน กบตัวเล็กๆ เรียนรู้บทเรียนสำคัญในวันนั้น มันเรียนรู้ว่าไม่ควรไว้ใจสัตว์ตัวใหญ่ มันควรอยู่แต่ในที่ที่ปลอดภัย คติสอนใจ เรื่องราวนี้สอนให้เราทราบว่า อย่าไว้ใจสัตว์ตัวใหญ่ สัตว์ตัวใหญ่สามารถทำร้ายเราได้ ควรอยู่แต่ในที่ที่ปลอดภัย เราควรอยู่ในที่ที่เราคุ้นเคยและปลอดภัย อย่าโลภ เราไม่ควรอยากได้สิ่งที่เราไม่มี